PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับ หลังเคารพธงชาติทุกวันจันทร์แบบนี้นะครับ ทางช่อง PSI สาระดีหมายเลขศูนย์และหมายเลข เก้าสิบเก้า ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพบกับยอดฝีมือนะครับ ไม่เป็นสองรองใครกับรายการกระบี่มือหนึ่งครับ ยอดคนของเราในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของน้องๆหนูๆนะครับ กับความสามารถที่เขาสามารถเป่าลูกโป่งนะครับ จากฟองสบู่เนี่ยได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาสัตว์ประหลาดแปลกๆนะครับ กับความสามารถที่เรียกว่า Bubble Show ครับ จะแปลกประหลาดสักแค่ไหนเดี๋ยวเราได้ชมกันแน่นอนครับ และต่อเนื่องนะครับกับความน่ารักของน้องๆหนูๆนะครับ อายุไม่เกิน สาม ขวบนะครับ ที่ตบเท้ากันเข้ามานะครับ แข่งขี่จักรยานกัน คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าเด็ก สองสาม ขวบเนี่ยสามารถขี่จักรยานได้ยังไงครับ ต้องบอกว่าขี่ได้นะครับ แล้วลีลาไม่ธรรมดาด้วยนะครับ กับการแข่งขัน balance bike นะครับ แต่ลีลาจะเด็ดจะน่ารักสักแค่ไหนอดใจสักครู่เดียวครับ และปิดท้ายกันด้วยหนึ่งเรื่องนะครับ กับสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับ ที่เป็นนักมายากลนะครับ แล้วฝีมือของเธอคนนี้ครับ เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะเคยถูกรับเชิญไปแสดงมายากลกับเวทีระดับเอเชียมาแล้วนะครับแน่อยากจะชมกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าครับ เราไปพบกับยอดคนยอดฝีมือกับรายการกระบี่มือหนึ่งกันเลยครับ